หมวกติงลี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้บัง ไม่ค่อยสบายเพราะ ตามันมองไม่เห็น เพราะ หมอบอกว่าเยื่อในตามันมองไม่ชัด แล้วก็ มันจะเบอร์เบอร์ เพราะใช้สายตามากเกินไป ก็ดูแลสุขภาพกันครับ งานเราก็ต้องทำ แต่ทุกคนสบายใจได้ บังสู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับ ทยอยทยอยให้ อาจจะพักไปสักอาทิตย์หนึ่งแต่ก็ต้องกลับมาสู้เหมือนเดิม เพราะออเดอร์ยังรอคิวอีกเยอะ อย่างน้อยก็ ถ้าจะตายก็ตายในหน้าที่ มันจะสมศักดิ์ศรีและมีเกียรติเนาะ รอกันอีกนิดนึง ก็รอกันอยู่ละ แต่ก็ไล่ไล่ไปเยอะละ แต่ก็โอเคละ นี่ก็หมวกหนังติงลี่กำลังขึ้นทรง เป็นหมวกหนังติงลี่ใส่สบายๆเนาะ ก็ฝากกันด้วย สู้ๆ เดี๋ยว รักษาตาหน่อยหนึ่ง ก็ แต่ตอนนี้ก็มองมองเห็นอยู่ มองเห็นบ้างแล้ว ก็ใช้แว่นเอา แต่ตรงใช้แว่นก็คงจะหมดสภาพ ก็ต้องตัดแว่นมาอีก ถึงมันก็บวกกันหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วย บูงาน บุกงาน เพราะ เราทำคนเดียวเนาะ โอเคนะครับ ไล่ทุกๆคน